สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับกับ Channel กินได้อร่อยด้วย เดี๋ยววันนี้เราจะมาทำไก่ต้มน้ำปลากันครับ วันนี้ผมก็จะเลือกใช้เป็นส่วนของน่องติดสะโพกนะครับ ในส่วนของเนื้อไก่นี่เราเลือกใช้ได้ตามความชอบเลยนะครับ ใครใช้เป็นน่องติดสะโพกอย่างนี้หรือว่าจะเป็นปีกไก่ก็ได้ครับ หรือว่าจะใช้เป็นไก่ทั้งตัวมาต้มก็ได้เช่นกันนะครับ แล้วก็ตะไคร้อันนี้บุบๆไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็รากผักชีครับ บุบไว้เหมือนกันนะครับ กระเทียม พริกไทยดำใช้เป็นพริกไทยดำหรือว่าพริกไทยขาวก็ได้นะครับ อันนี้ก็บุบๆไว้เช่นกันนะครับ ใบเตย เสร็จแล้วเราจะปรุงรสด้วยน้ำปลา ซีอิ๊วขาว ซีอิ๊วดำหวาน แล้วก็น้ำตาลปี๊บนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มลงมือทำกันเลยครับ ก่อนอื่นก็เครื่องหอมครับ ตะไคร้ครับ ล้างทำความสะอาดให้ดีก่อนนะครับ แล้วก็บุบๆเอาไว้นะ นี่ก็เรียงใส่ลงไปก้นหม้อก่อนได้เลยครับ รากผักชีครับ กระเทียมครับ บุบไว้เหมือนกันนะครับ พริกไทยครับ ใบเตยครับ นี่ก็มัดเตรียมไว้หน่อยนะครับ ใส่ลงไปได้เลยครับ แล้วก็ตามด้วยน่องไก่ครับ นี่ก็วางเรียงลงไปเลยนะครับ แล้วก็เติมน้ำลงไปนะครับ กะให้พอท่วมไก่ก็พอนะครับเสร็จแล้วก็ปรุงรสชาติครับ น้ำปลา เวลาเราทำเมนูนี้ครับ ก็แนะนำใช้เป็นน้ำปลาแท้นะครับ เวลาที่เราต้มออกมาแล้ว ไก่ต้มน้ำปลาเราจะได้หอมอร่อยครับ แล้วก็ซีอิ๊วขาวครับซีอิ๊วดำหวานนะ อันนี้จะมาช่วยเพิ่มสีสันให้กับตัวไก่ต้มน้ำปลาของเรามากยิ่งขึ้นครับ ปริมาณก็ตามความชอบเลยนะครับ ใครชอบสีเข้มมากน้อยแค่ไหน ผมใส่แค่นี้พอก่อน รสชาตินี่เราปรุงคร่าวๆก่อนก็ได้นะครับ เสร็จแล้วเดี๋ยวเวลาเราต้มไปสักพักหนึ่งแล้วเราค่อยมาชิมอีกรอบหนึ่งก็ได้ครับ สามารถปรุงปรับเปลี่ยนได้ตามความชอบเลยนะครับ ใครชอบรสชาติประมาณไหนนะ ก็น้ำตาลปี๊บครับเสร็จแล้วก็เปิดเตาได้เลยนะครับ ช่วงแรกเราใช้เป็นไฟแรงก่อนได้เลยนะเทคนิคที่เราเรียงเครื่องหอมต่างๆไว้ข้างล่างครับ ก่อนที่เราจะนำไก่มาทับนะ จะช่วยทำให้เครื่องหอมเราจมอยู่ในน้ำด้วยครับ กลิ่นก็จะออกมาหอมดีนะ แล้วก็ที่สำคัญอีกอย่างครับ คือจะป้องกันไม่ให้เนื้อไก่เราสัมผัสกับตัวหม้อโดยตรงนะครับ เพราะว่าเมนูนี้เราจะไม่ได้ใส่น้ำมากครับ ใส่แค่พอท่วมไก่นะ ถ้าเกิดเราวางเนื้อไก่ไปกับหม้อตรงๆเลยอะ บางทีอาจจะทำให้หนังไก่ไหม้ติดตัวก้นหม้อได้ครับ นี่ก็จะเป็นเทคนิคอย่างนึงครับ ช่วยทำให้ไก่ที่เราต้มเสร็จแล้วออกมาหน้าตาสวยงามครับ น่ารับประทานด้วย นี่ครับพอเราต้มมาได้สักพักครับสังเกตว่าน้ำเริ่มที่จะเดือดขึ้นมาครับก็จะมีเป็นฟองลอยขึ้นมานะให้เราทยอยตักออกได้เลยนะครับ ยังคงใช้ไฟแรงอยู่นะครับในขั้นตอนนี้ นี่ครับพอตอนนี้เราสังเกตดูนะครับว่าน้ำซุปเริ่มที่จะเดือดขึ้นมาทั่วหม้อได้สักแป๊บหนึ่งครับนี่ก็ใช้ได้นะให้เราลดไฟลงนะครับเป็นไฟกลางเข้าไปอ่อนหรือว่าไฟอ่อนได้เลยนะครับ ขั้นตอนนี้จะเป็นเทคนิคสำคัญเลยนะครับที่จะทำให้เราทำไก่ต้มน้ำปลาออกมาแล้วอะไก่ต้มน้ำปลาของเราก็จะมีหนังที่ตึงสวยครับไม่เละนะแล้วก็เนื้อนุ่มกำลังดีครับ ต้องใช้ไฟกลางค่อยไปอ่อนหรือว่าไฟอ่อนนี่ครับต้มให้แค่น้ำเดือดปุดๆไปเรื่อยๆนะครับอย่าให้เดือดแรงเกินไปนะเพราะว่าถ้าเกิดไฟแรงเกินไปน้ำเดือดแรงครับตัวเนื้อไก่ก็จะเปื่อยยุ่ยครับหนังจะขาดนะ หรี่ไปตอนแรกต้องคอยดูนะครับเพราะว่าช่วงแรกอุณหภูมิยังไม่นิ่งครับหรี่ไปแล้วก็สักห้านาทีสิบนาทีก็มาดูอีกรอบก็ได้ครับ เพื่อให้ได้อุณหภูมิที่คงที่นะครับ ระหว่างนี้ถ้าเกิดมีพวกคราบไขมันหรือว่าฟองอะไรพวกนี้ขึ้นมาก็ทยอยช้อนออกได้เรื่อยๆเลยนะครับ แล้วก็ดูเนื้อไก่ครับถ้าเกิดส่วนไหนลอยขึ้นมาก็พยายามกดลงไปให้ จมน้ำให้มากที่สุดครับ จะได้สุกพร้อมๆกันนะ เสร็จแล้วก็จับเวลาเลยครับอันนี้ผมจะต้มอยู่ที่หกสิบนาทีครับระยะเวลาการต้มนี่ก็ขึ้นอยู่กับความต้องการได้เลยนะครับว่าต้องการให้ไก่เปื่อยนุ่มขนาดไหนครับพอต้มมาได้สักสี่สิบห้าหรือห้าสิบนาทีก็มาดูทีนึงก็ได้ครับ ดูว่าไก่ที่เราต้มไว้อะเปื่อยนุ่มตามความต้องการหรือยังครับสังเกตดูน้ำที่เดือดนะครับผมจะให้เดือดแค่ปุดๆขึ้นมาแค่นี้พอครับให้น้ำเดือดนะแต่ว่าไม่ได้เดือดพล่านครับ ตอนนี้ผมก็ต้มไก่มาได้ประมาณสามสิบนาทีครับไก่ก็จะเริ่มที่จะสุกแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาลองชิมรสชาติกันดูนะครับ อืมโอเคเลยครับรสชาติดีแล้วครับแล้วก็กลิ่นหอมดีมากอันนี้ก็ให้เราต้มต่อไปเรื่อยๆได้เลยนะครับจนกระทั่งครบเวลาหรือว่าไก่เปื่อยนุ่มตามความต้องการได้เลยนะครับระหว่างนี้ก็อย่าลืมคอยมาหมั่นช้อนฟองออกนะครับฟองกับพวกคราบไขมันที่ลอยขึ้นมาครับตอนนี้ผมก็ต้มไก่มาได้ประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ นาทีครับไก่ด้านล่างก็จะสุกดีแล้วนะอันนี้เดี๋ยวผมจะพลิกกลับหน้าก่อนครับ เอาส่วนที่ลอยน้ำลงไปด้านล่างบ้างนะครับให้โดนน้ำร้อนจะได้สุกทั่วถึงทั้งชิ้นนะครับเวลาพลิกกลับก็ระมัดระวังนะครับไม่งั้นเดี๋ยวหนังไก่มันจะขาดเละได้ครับ เบามือหน่อยนะ นี่เลยครับ เสร็จแล้วผมก็จะต้มในส่วนของด้านหนังอีกประมาณสิบห้านาทีนะครับให้สุกดีนะแล้วเดี๋ยวค่อยพลิกกลับมาอีกรอบนึงครับ นี่ครับพอเราต้มส่วนด้านหนังมาได้ประมาณ สิบถึงสิบห้า นาทีครับผมก็จะพลิกกลับลงมาอีกรอบนึงครับ เหมือนเดิมครับเวลาพลิกก็ระวังนะครับ เพราะว่าตอนนี้ไก่ก็จะสุกดีแล้วครับหนังก็จะเริ่มเปื่อยแล้ว ตอนนี้สีสันก็ดูน่ารับประทานมากแล้วครับกลิ่นก็หอมด้วย นี่ก็ต้มต่อไปเรื่อยๆได้เลยนะครับ เสร็จแล้วระหว่างที่เรากำลังต้มไก่อยู่ครับ เราก็มาเตรียมในส่วนของน้ำจิ้มกันต่อเลยนะครับวันนี้ก็จะมีเป็น พริกขี้หนูสวน กระเทียมไทย รากผักชี มะนาว น้ำปลา แล้วก็น้ำตาลปี๊บนะครับ ก่อนอื่นก็พริกขี้หนูสวน กระเทียม แล้วก็รากผักชีครับนำลงไปโขลกให้ละเอียดก่อนเลยนะครับ พอละเอียดได้ที่ดีแล้วก็ตามด้วยน้ำตาลปี๊บครับ รสชาตินี่ก็ปรุงได้ตามความชอบนะครับ ใครชอบทานออกเปรี้ยวเค็มหวานขนาดไหน ก็จะยีให้น้ำตาลละลายดีก่อนนะครับ จะได้ ผสมได้ง่ายขึ้นครับ แล้วก็ตามด้วยน้ำมะนาวครับ ความเผ็ดนี่ก็เหมือนกันนะครับ ปริมาณของพริกนี่ตามความชอบได้เลยนะ ใครชอบทานเผ็ดมากน้อยแค่ไหนครับ แล้วก็ตามด้วยน้ำปลาครับ ผสมให้เข้ากันดีเลยนะครับ กลิ่นหอมดีมากเลย เสร็จแล้วก็ลองชิมรสชาติดูนะครับ อืม โอ้โห แซ่บมากครับ นี้ตักใส่ถ้วยพักรอไว้ก่อนได้เลยนะ นี่เลยครับ เราก็จะได้เป็นน้ำจิ้มสำหรับไก่ต้มน้ำปลาเราแล้วครับ กลิ่นหอมดีมาก แล้วก็รสชาติแซ่บจัดจ้านดีมากเลยครับ ตอนนี้ผมก็ต้มไก่มาได้ประมาณ หกสิบ นาทีครับ ไก่ก็จะสุกได้ที่แล้วก็เปื่อยนุ่มตามความต้องการแล้วนะครับ อันนี้ใช้ได้แล้ว ผมปิดเตากันเลยครับ ตอนนี้ก็พร้อมทานพร้อมเสิร์ฟแล้วครับ นี่เลย ไก่ต้มน้ำปลาหอมๆครับ นี่เลยครับ เสร็จเรียบร้อยแล้ว ไก่ต้มน้ำปลาครับ หอมฟุ้งไปทั่วครัวเลย เดี๋ยวเราตักเสิร์ฟใส่จานได้เลยนะครับ ไก่นุ่มๆหอมๆเลยครับ เวลาเสิร์ฟก็ ราดตัวน้ำต้มไปด้วยนะครับ ทานคู่กันนะ เสร็จแล้วก็มาลองหั่นชิมกันดูนะครับ นี่เลย ไก่ก็จะสุกถึงเนื้อในดีนะครับ แล้วก็นุ่มดีเลยนะ ลองชิมดูนะครับ นี่เลย ครับ ชิมดูนะครับ ไก่นุ่มกำลังดีเลยครับ แล้วก็รสชาติซึมเข้าเนื้อดีมากครับ ทานคู่กับน้ำจิ้มที่เราเตรียมไว้อร่อยเข้ากันสุดๆเลยครับ ก็ลองนำไปทำตามกันดูนะครับ เมนูนี้ทำทานเองก็ได้ครับ หรือว่าใครจะนำไปทำขายประกอบอาชีพก็ได้เลยนะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ ถ้าเกิดชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งไว้ด้วยนะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรา สำหรับวันนี้เดี๋ยวผมขอตัวไปก่อน ไว้เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ